ค่ะน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่รักตุ๊กตา barbie นะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่บ้านสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้พี่บ้านสีฟ้าจะมา review ตุ๊กตา barbie นะคะเป็น BARBIE Fashionista รุ่นของปี 2015 นะคะ BARBIE Fashionista รุ่นนี้ก็ออกมาเมื่อประมาณต้นปี 2015 นะคะและคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะก็ต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอครั้งที่แล้วเลยนะคะที่พี่บ้านสีฟ้าได้เคยบอกน้องๆและเพื่อนๆไปนะคะว่าพี่บ้านสีฟ้ายังเหลือสาว BARBIE Fashionista นะคะแล้วก็ยังไม่ได้เคยทำ review ให้น้องๆและเพื่อนๆได้ชมกันนะคะแล้วนี่ก็คือสาว barbie นะคะเธอเป็นหนึ่งในสาวของ BARBIE Fashionista นะคะแล้วก็เป็นสาวตัวสุดท้ายนะคะของ BARBIE Fashionista รุ่นต้นปีนะคะของ 2015 ที่พี่บ้านสีฟ้าจะมาทำ review ให้น้องๆเพื่อนๆได้ชมกันนะคะแต่ว่าพี่บ้านสีฟ้าก็ยังเหลือสาว BARBIE Fashionista ของปี 2015 ช่วงรุ่นปลายปีอยู่อีกหนึ่งสาวนะคะ ที่พี่บ้านสีฟ้าจะมาทำ review ให้น้องๆเพื่อนๆได้ชมกันเช่นกันนะคะแต่ว่าจะเป็นในคลิปวิดีโอหน้านะคะแล้วก็จะเป็นสาว barbie ตัวสุดท้ายนะคะ ของ BARBIE Fashionista ทั้งหมดนะคะของปี 2015 ที่พี่บ้านสีฟ้าจะมาทำ review ให้น้องๆเพื่อนๆได้ชมกันถ้าน้องๆนะคะหรือว่าเพื่อนๆที่ สนใจนะคะที่อยากจะชมหรือว่า ติดตามพี่บ้านสีฟ้าอยู่นะคะก็สามารถติดตามพี่บ้านสีฟ้าได้นะคะในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะจะเป็นสาว barbie ตัวสุดท้ายนะคะที่พี่บ้านสีฟ้าได้สะสมไว้ของปี 2015 ช่วงรุ่นปลายปีแล้วก็ต้นปีนะคะ สำหรับน้องๆนะคะหรือว่าเพื่อนๆนะคะที่เพิ่งกดเข้ามาชมพี่บ้านสีฟ้านะคะแล้วยังไม่ได้เคยเห็นพี่บ้านสีฟ้าเคย review กล่องไว้นะคะในคลิปวิดีโอที่เป็นผ่านมาน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็สามารถย้อนคลิปวิดีโอไปดูได้นะคะก็จะเห็นนะคะว่าพี่บ้านสีฟ้าเคย review กล่องยังไงนะคะแล้วก็ สาว BARBIE Fashionista นี่นะคะของปี 2015 ช่วงรุ่นต้นปีเนี่ยมีกี่สาวนะคะ เพราะว่าจริงๆเราก็มีมากกว่านี้นะคะแต่ว่าพี่บ้านสีฟ้าก็สะสมได้ไม่ครบนะคะ เพราะว่าบางตัวนี้เขาก็ไม่ได้ลงมาขายที่นี่นะคะแล้วก็พี่บ้านสีฟ้าก็สะสมไม่หมดนะคะแต่ว่าบางตัวนี้ก็คือจะไม่ได้อยู่ในกล่องนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่า Fashionista เขาทำแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่ามีตัวไหนเพิ่มเข้ามาเขาก็จะเพิ่มอยู่ในกล่องนะคะอันนี้เป็นสมัยก่อนนะคะแต่ว่ากล่องปัจจุบันนี้พี่บ้านสีฟ้าก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะทำสาว BARBIE Fashionista ออกมาทีเดียวทั้งหมดเลยหรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะที่เพิ่งกดเข้ามาชมพี่บ้านสีฟ้าถ้าสนใจที่อยากจะชมว่าพี่บ้านสีฟ้า review กล่องยังไงนะคะก็สามารถย้อนคลิปวิดีโอไปดูได้นะคะ เดี๋ยวพี่บ้านสีฟ้าจะมา review สาว barbie นะคะให้น้องๆเพื่อนๆได้ชมกันเลยนะคะสาว barbie นะคะเขาก็เป็นสาวผมสีทองนะคะ แล้วผมของเขาก็จะมีลักษณะที่ยาวนะคะแต่ว่าก่อนอื่นพี่บ้านสีฟ้าขอเลื่อนกล้องนะคะจากทางด้านบนลงมาทางด้านล่างนะคะ ก็จะน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ สาว barbie ตัวนี้นะคะ โดยเฉพาะชุดของเขานะคะ ก็จะเป็นจุดเด่นเลยนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเลยนะคะ สำหรับน้องๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ ก็อาจจะชอบนะคะ โดยเฉพาะน้องๆตัวเล็กๆนะคะ ถ้าเห็นสีชมพูแบบนี้ก็คือจะเป็นสีที่เด็กตัวเล็กๆนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่อย่างพี่บ้านสีฟ้าก็จะชอบกันนะคะ เพราะว่าก็เป็นสีของผู้หญิงเรานะคะ เดี๋ยวพี่บ้านสีฟ้าจะมา review สาว barbie เลยนะคะ สาว barbie นะคะก็จะเป็น สาวนะคะ ผมสีทองนะคะ อย่างที่พี่บ้านสีฟ้าบอกไปนะคะ ผมของเขานะคะก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักนะคะ นี่นะคะ แล้วผมของเขาก็จะเป็นสีทองสีเดียวเลยนะคะ คือจะไม่มีการผสมสีเหมือน barbie ตัวอื่นที่พี่บ้านสีฟ้าเคย review มาบางตัวนะคะ เขาก็จะมี2สีในหนึ่งเดียวนะคะ ผมของเขาก็จะมีลักษณะที่ตัดเป็นสไลด์นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ barbie นะคะก็จะสวมใส่นะคะ เป็นสร้อยนะคะ สร้อยของเขาก็จะเป็น สีเงินนะคะ นี่นะคะ แล้ว barbie ก็จะสวมใส่เสื้อนะคะ แล้วเสื้อของ barbie ก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ที่นี่แสงแดดก็ออกนะคะ แล้วก็พี่บ้านสีฟ้าก็หวังว่าน้องๆเพื่อนๆก็คงจะเห็น ลายของเสื้อนะคะ เพราะว่าเสื้อของเขานี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแขนกุดนะคะ แต่ว่าตัวเสื้อนี่คือจะเป็นเหมือนมีกากเพชรอยู่ข้างในนะคะ ก็คือกากเพชรเนี่ยนะคะ อยู่ข้างใน ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ คือจะเป็นแสงระยิบระยับตานะคะ นี่นะคะ ก็จะน่ารักมากเลยทีเดียว แล้วก็ barbie ก็หิ้วกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋า สีเงินเช่นกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วกระเป๋าของ barbie นี่นะคะ จริงๆต้องอยู่มือทางด้านนี้นะคะ แต่ว่า มือทางด้านนี้นะคะ ก็คือจริงๆเขาก็จะรัดหนังยางมานะคะ แต่ว่าพี่บ้านสีฟ้าก็เคย แกะออกไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็หาหนังยางเขาไม่เจอนะคะ พี่บ้านสีฟ้าก็พยายามจะแขวนหลายครั้งนะคะ แต่ก็หลุดออกมาทุกครั้ง ก็เลยเอามาแขวนทางด้านนี้นะคะ ส่วนกระโปรงของเขานะคะ ก็จะเป็น จุดเด่นของ barbie ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่ากระโปรงของเขาเนี่ยก็คือจะตัดกับสีเสื้อเลยนะคะ ตัวเสื้อก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ส่วนตัวกระโปรงก็คือจะเป็นสีชมพูนี่นะเป็นสีชมพูเลยนะคะ แล้วก็จะมีการ ตัดเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆกลีบดอกไม้นะคะ นี่นะคะแล้วเขาก็จะตัดเป็นระดับชั้นนะคะ ก็คือชั้น1นะคะ แล้วก็เริ่มมาชั้นที่2นะคะ แล้วก็มาชั้นที่3นะคะ ก็คือจะสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียอยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่พี่บ้านสีฟ้าซื้อมาก็คิดว่าเขาจะเย็บทางด้านหลังด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วทางด้านหลังก็ไม่ได้เย็บนะคะ นี่นะคะ ทางด้านหลังเดี๋ยวพี่บ้านสีฟ้าจะให้ดูนะคะ ทางด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในความคิดพี่บ้านสีฟ้านะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเย็บแบบ เต็มตัวทางด้านหลังนี้นะคะ ก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่า ก็จะเพิ่มความสวยงามมากขึ้นก็คล้ายๆกับกระโปรงของผู้หญิงเราจริงๆนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นการเปลืองผ้าหรืออะไรพี่บ้านสีฟ้าก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเขาก็เย็บเพียงทางด้านหน้าก็ เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาก็ ยังคงความน่ารักแล้วก็คงความสวยอยู่นะคะ และนี่ก็คือกระโปรงของเขานะคะ ส่วนรองเท้าที่ barbie สวมใส่นะคะ ก็จะเป็นรองเท้าบัลเล่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เรียบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นสีเงินนะคะ รองเท้านะคะแล้วก็ กระเป๋าแล้วก็สร้อยนี่คือจะเป็นเซตเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสีเงินนะคะ นี่นะคะ พี่บ้านสีฟ้าลืมบอกไปนิดนึงนะคะว่า เสื้อกับกระโปรงนี่คือจะเป็นชุดยาวติดกันเลยนะคะ ส่วนมาก Barbie Fashionista นี่นะคะ ชุดเขาก็จะติดกันเลยนะคะ ก็จะมีน้อยตัวนะคะที่ว่าชุดแยกกันนะคะ ตั้งแต่พี่บ้านสีฟ้าทำ review มาก็คือส่วนมากก็คือจะติดหมดนะคะ เท่าที่จำได้ ก็คือจะเป็นชุดที่ติดกันหมดเลยนะคะ ถ้าน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอนี้ของพี่บ้านสีฟ้านะคะ หรือว่าชอบ barbie ตัวนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์นะคะ หรือว่า กดติดตามนะคะ หรือ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บ้านสีฟ้าได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปให้น้องๆเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะของพี่บ้านสีฟ้านะคะ ซึ่งจะเป็น Barbie Fashionista ของปี 2015 นะคะ ตัวสุดท้ายของพี่บ้านสีฟ้า ช่วงรุ่นปลายปีนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ พี่บ้านสีฟ้าก็จะนำ Barbie Fashionista นะคะทั้งรุ่นปลายปีแล้วก็ต้นปีมารวมกันนะคะ ถ้าน้องๆและเพื่อนๆนะคะ สนใจก็ สามารถติดตามชมพี่บ้านสีฟ้าได้คลิปวิดีโอต่อๆไปได้นะคะ วันนี้พี่บ้านสีฟ้าต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ